มาแล้วมาแล้วค่ะ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาสู่ช่อง
Maenu channel
วันนี้น้องอันนี้ตามผีโซเฟียไม่ทันนะทุกคนนะ กายินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาสู่ช่อง Maenu channel นะคะ ค่ะก็วันนี้อย่างที่เห็นนะคะทุกคนวันนี้เมนูจะพาเด็กๆมาตำส้มตำนะคะตำส้มตำกินกันเพราะว่า ตอนนี้พี่โซเฟียเรียนออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเราจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะทุกคนเนาะแล้วการนี่เดี๋ยว เมนูนะจะให้พี่โซเฟียช่วยเป็นลูกมือเมนูเหมือนเดิมทุกคนนะแล้วก็น้องฮันนี่นี่
เป็นกำลังใจ
จะคอย ให้กำลังใจทุกคนแล้วก็ช่วยยุ่งวุ่นวายตามภาษานะทุกคนเนาะเป็นเหตุการณ์ปกติอันนี้รู้กันอยู่แล้ว กาไม่รอช้าทุกคนเดี๋ยวไปทำกันเลย
ลองชิมลองชิม
น้องนี่แต่จริงเราสามารถเราทำเป็นลังจากได้แล้ว ปึ๊บอะไรกันอย่าง เบื้องหลัง แต่ว่าไม่นะแต่เราต้องมีกรองอีกตัวไงเดียว
เนี่ย จิ้งจนแล้วนี่ ไปที่แก ไม่แก เบืองแล้ว
มันเนี่ยเบื้องหลังแต่จริง ว่ามันทำขนาดไหน
ยอกเลย แกอยากก็
ลงเป็นเล่มเป็นเล่ม
แล้ว
แม่แมวเลย
ไม่เอาเลยนี่วะ
อ๋อนี่ใช่ไหมแม่ละจ้ะ
เอา อันนี้ไปกินกุ้ง
นี่ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่า ไม่มีเด็กๆมาอยู่เคียงข้างค่ะทุกคน ตอนนี้เด็กๆกินอิ่มแล้วก็ไปเล่นกันหมดแล้วทุกคน ตอนนี้เหลือแต่เมนูคนเดียวนะคะ ก็เมนูแต่เมนูทำวันนี้นะคะ ทุกคนเนาะก็จะเป็น ตำปลาร้านะคะ แล้วก็มีกุ้งลายเสือเผานะคะ ทุกคนเนาะ ก็มีผักเนี่ย ตามที่เห็นเลย มีแตงกวา มีผักกาดนะคะ ทุกคนเนาะ ผักกาดหอมเนาะ แล้วก็มีเส้นขนมจีนเล็กน้อย นี่เมนูใส่จานมาละ นี่ค่ะ หอมมากเลยค่ะทุกคน กุ้งเผา อืม อืม รสชาติเข้มข้นมากทุกคน นี่ กุ้งตัวเล็กๆทุกคน นี่ สับแครอทใส่ไปด้วย อืม นี่ อืม กุ้งงอมกุ้งมุกเลยทุกคน อืม เด็กๆมากันละ เดินเล่นวนเวียนอยู่ตอนนี้ทุกคน ออกไปนั่งเล่นกัน หน้าบ้าน นี่ วันนี้เสียงรถเยอะนะทุกคนเนาะ ก็ขออภัยด้วย เสียงมันจะเข้ามามาก เล่นกันอยู่ นี่ อืม อืม เอาขนมจีนทุกคน อืม นี่ กินคู่กับขนมจีนนะทุกคนเนาะ อืม นี่ ดูพริกทุกคน อืม ผักกาดหอมทุกคนเนาะ อืม อืม นี่ อืม กุ้งเผาเนี่ยทุกคน กินกับน้ำยำปลาร้าได้เลย ไม่ต้องมีน้ำจิ้มได้เพิ่มเติม อืม เพราะน้ำยำปลาร้ามันเข้มข้นมากเลยอ่ะ อร่อยทุกคน จ๊ะเอ๋ มาแล้วมาแล้วเอาเอากุ้งโหลกเอา เดินอยู่ข้างๆทุกคน แต่กุ้งเผาน้องอ่ะ มันก็มีอยู่แล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวก็แกกินในส่วนของเขาไป อ่า นี่ทุกคน นี่ อืม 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 อิ่มมากๆทุกคน นี่ ตอนนี้นะคะเมนูก็ กินไม่ไหวแล้ว อิ่มเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน กินแซ่บเป็นที่เรียบร้อย เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้มาดูมาติดตามนะคะทุกคนนะ ฝากทุกคนกดlike กด share กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งให้เมนูด้วยนะคะ จะขอบคุณแล้วก็เป็นพระคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมนูเองก็ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย